สวัสดีครับแดนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เที่ยงนะฮะ บ่ายแล้วครับ กินข้าวเสร็จแล้วมั้งฮะ กินข้าวเสร็จก็มา มาอยู่ด้วยกันนะครับ มาดูการไลฟ์ครั้งนี้นะฮะ เมื่อวานนี้เพิ่งไปโตเกียวแล้วก็กลับมาแล้วกลับมาแล้วก็ลุยอันนี้ต่อเลยนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพิมพ์นะครับ เป็นโรงพิมพ์ที่พิมพ์หนังสือ The Camper Van นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องมาถึงที่นี่เลย เพราะว่าเราต้องมาแจกนี่ฮะ แจกลายเซ็นตามสัญญานะครับ ให้กับคนที่สั่งซื้อหนังสือ The Camper Van นะครับ พรีออเดอร์ เข้ามานะครับผมก็นี่เลยวันนี้ก็แจกกันทั้งหมดกว่า หนึ่งพัน เล่มคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าประมาณนี้ครับ ซึ่งเราก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะมีทุกคนให้กำลังใจเยอะขนาดนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะแจกลายเซ็นนะฮะวันนี้คงอยู่ที่เนี่ยทั้งวันเลยนะครับ สวัสดีทุกคนก่อนนะฮะใครที่สั่งหนังสือไปแล้วบ้างนะครับ เข้ามาทักทายกันหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะเซ็นให้ทุกคนตามสัญญาแล้วแล้วก็เริ่มจะเริ่มจัดส่งทยอยจัดส่งแล้วนะครับผมพอเซ็นเสร็จปุ๊บเราก็จะชิงฟิล์มให้ปั๊บเลยอ่าเพราะฉะนั้นนี่อยู่เดี๋ยวให้ดูกองครับว่าวันนี้ อันนี้ข้างหลังนี้นะครับนี่อันนี้คือมีคนสั่งซื้อมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ มีเจ้าของหมดแล้วนะครับนี่มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะ อันนี้กองใหญ่มากอันนี้นะฮะไล่ให้ดูนะครับ นี่นะครับความหนาของหนังสือครับ ทั้งหมดนี้นะฮะที่เห็นอยู่ในห้องนี้เอ่อมันยังไม่ถึงห้าร้อยเล่มเลยนะฮะยังอยู่ข้างนอกอีกจำนวนหนึ่งอยู่ข้างนอกอีกซึ่งวันนี้ก็ต้องไปแบกหลังจากเซ็นอันนี้เสร็จปุ๊บก็จะแบกกลับเข้ามาอีกนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนนี้ทีมงานทำงานอะไรกันยังไงบ้างนะครับผมอ่านี่ครับตอนนี้กำลังผลิตกันนะครับกำลังผลิตกันสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะฮะอยู่ข้างนอกอีกนะครับผมใครที่ยังไม่เคยมาเข้ามาในโรงพิมพ์ที่เขาพิมพ์หนังสือกันนะครับเข้ามาดูครับนี่โรงพิมพ์เป็นแบบนี้นะครับก็มีอันนี้อ่าแล้วก็พี่ๆเขากำลังกำลังสอยกำลังทำเขาเรียกว่าของสดครับของสดเลยนะฮะแล้ววันนี้ไม่ได้มีผมแค่คนเดียวนะครับวันนี้
ตามสบายครับ
ครับผมวันนี้นะครับผมก็ยังมีอีกสองคนนะฮะที่ร่วมเดินทางในทริปนี้ไปพร้อมๆกันคนแรกได้แก่นี่
สวัสดีค่ะ
เอ
สวัสดีค่ะ
อ วันนี้มายังไงเหรอ
ขับรถมาไงคะ
ขอบคุณมากแล้วมาทำอะไรเนี่ย
ค่ะ มาเซ็นเรียนไงคะ
มาเล่นเกมทำไมล่ะ
<laughs> รอไงคะ
ฮะ อ๋อเล่นเกมรอเล่นเกมอะไรดูสิโชว์สิ
เล่นเกมรอค่ะ อืมเกม
อ๋อ
ด่านเป็นร้อยแล้วนะมันยากมาก
โอ้พี่ร้อยกว่าพี่ร้อยแปดสิบกว่าแล้ว
หนูก็ร้อยแปดสิบ
ไม่พี่ร้อยเก้าสิบ
อ้าว อ้าว
อ่าโชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสิ
<laughs> นึกว่าให้โชว์เกม
คิดว่าวันนี้ไหวไหมหนึ่งพันเล่ม
ไหวอ่ะ มือพังไม่ไหว
นี่ เอ้ยถึงมือขวา
<laughs> อ๋ออ๋อโอเค
นะครับวันนี้พร้อมนะครับพร้อมลุย
พร้อมค่ะ
โอเคแล้วอีกคนหนึ่งวันนี้ไม่ไม่ไม่ยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับผม นี่นะฮะ
อ่า
อ่าโอ้ยทำไมหัวดำอย่างนี้อ่า
ดูหน้าด้วยนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บสวัสดีครับ
บ อ่าโอ้ยเดี๋ยวคนออกไปเยอะมากเลยเห็นหนวดเลย
โอ้โหโอ้
นี่ครับมาทักทายเพื่อนๆหน่อยได้ยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหล
อ่า
อ้าวเนี่ยหลุด
ครับผมก็ วันนี้ก็พาเดย์มาด้วยไม่ได้พาหรอกนะครับจริงๆก็เป็นหน้าที่เดย์ที่เดย์ต้องมาแล้วเพราะว่าปล่อยให้เรา
ครับ ทำงานอยู่คนเดียว
ทำงานกันอยู่
โอเคขอโทษทีฮะ
นะครับผมวันนี้ก็เลยต้องมาเซ็นแล้วเดย์คือคนไหน
เดย์คือไอ้หนวด
ดูยากจัง
ที่ทุกคนเรียกว่าไอ้หนวดไอ้หนวดนี่แหละฮะ คนนี้เขาเป็นคนนี้
อ่าเดี๋ยววันนี้ก็ต้องพูดหน่อยนะอธิบายหน่อยนิดนึงว่า
โอเคได้ได้ได้
ความรู้สึกตอนไปตอนนั้นเป็นยังไงบ้างแต่เป็นในระหว่างเซ็นไปด้วยแล้วกันนะเพราะเราเรากลัวว่าวันนี้จะดึกนะฮะ
โอเคได้เลย อ่าฮะได้ได้ได้ โอเค
เอางี้แล้วกันนะครับก็ดูเราเซ็นไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราเซ็นไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยนะครับเราต้องเริ่มปั่นนะ นี่อ่ะเดี๋ยวเริ่มเซ็น เริ่มจากเริ่มจากเดย์ก่อนแล้วกันไอ้หนึ่งที่ฝากฝากถือให้หน่อย
พี่หนึ่งนะเอ้ยเอา
เอาเอางี้แล้วกัน
จากแดนก่อนไหม
เดี๋ยวแล้วอ่ะ
ตรงก่อนตั้งตรง
อาเดย์เซ็นมา
ยังคิดแล้วเซ็นไม่ออกเลย ปากกาไม่ออกอ่ะ
อ่านี่ไง มันต้องมันต้องค่อยๆนี่ก่อน
เฮ้ยอย่าไปกินที่หนังสือเลย
นี่นี่จิ้มตรงนี้ดิครับ
นี่ถือว่าเป็นการเริ่มเสร็จจริงๆนะเนี่ย
ของใหม่สดๆเลย
มาแล้วมาแล้ว
นะฮะมาแล้วนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวหนังสือมาเปิด
อะไรนะ
มาเปิดเลย
เดี๋ยวเราก็วางตรงนี้ครับ พร้อมนะครับประเดิมนะครับ
พร้อมนะฮะมาแล้วนะครับ
อันแรกนะครับผมมาแล้ว
ไม่เห็นมาเลย
นี่นะครับเตรียมรับกันได้นะฮะ
ไม่ระวังเลยนะ
ถึงเด้งถึงเด้ง
ไม่หนูยังไม่มาเลยอ่ะ
ไม่หนูต้องกดลงไปไอ้นี่ดิครับ ในเดย์เล่าให้หน่อยซิว่าตอนไปนั้นเป็นไงบ้าง
เอ่อ เอาเริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งจาก วันแรกเลยกันเนาะความรู้สึกแรกคือลงจากเครื่องปุ๊บหลับ แล้วก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าปกติผมจะไปไกลสุดก็แค่แบบ ในเอเชีย
อ่าฮะ
นะสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรเงี้ยแล้วทริปนี้แดนชวนไปนิวซีแลนด์บอกว่าเฮ้ยเราไปใครบ้างก็มีบอกมีแดนมีน้องแพทแล้วก็มีเดย์ เราก็เกรงว่าเราจะไปเป็นก้างขวางคอเขา <laughs> แดนบอกว่าเฮ้ยมาเถอะ เรา เหมือนไปเที่ยวกันไปเป็นแบบ camper van camper van คืออะไรตอนนั้นบอกตรงไม่รู้จัก
อ๋อ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่รู้จักไหมมันมันคือความรู้สึกว่า
รู้สึกอะไร
มัน มันเหมือนห่างห่างเกินไปนะสำหรับคนไทยอย่างเรา
เราอาจจะไม่คุ้น
ถูกไหม ใช่เราไม่คุ้น
เราอาจจะไม่คุ้นเคยเรื่อง camper van นะฮะ
ใช่ฮะแล้วแล้วทีเนี้ย
เออ
แดนก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยมันมันมีไงบ้างเราไปตั้งแต่เกาะเหนือยันเกาะใต้เลย
อืม
แล้วก็มามาดูรูทมาดูเส้นทางกันแล้วก็เลยเฮ้ยเออมันน่าสนใจนะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยครับก็เลยเริ่มเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับ นิวซีแลนด์
อืม
พอเรียนรู้เสร็จปุ๊บทีเนี้ยความอยากกระหือรือมากอยากจะไปซะตอนนั้นเลย
อ่า ครับ
<laughs> พอเห็นความสวยงามของมัน
แล้วไปถึงแล้วไงสวยไหม
สุดยอดครับ
มันสวยมากนะฮะ
ประทับใจจนถึงทุกวันนี้ฮะ
เราก็เลยเก็บภาพมาถ่ายให้ดูเต็มๆไปหมดเลย
ใช่เนี่ยฮะ
นะฮะ
ทั้งหมดเนี้ยที่เห็นด้วยตานี่คือแบบว่า
จริงๆเห็นด้วยตาสวยกว่านั้นเยอะ
มันทำ ใช่คือคือ
แต่รูปก็สวยแหละ
ใช่คือตอนเนี้ยสิ่งที่กลับมาดูรูปอีกครั้งหนึ่งคือกลับไปคิดถึงตั้งแต่วันนั้นนะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่นั่นนะ
อือฮึ
ทุกทุกอย่างคือความทรงจำหมดเลยครับในเนี้ยความทรงจำของของพวกเราทั้งสามคนแล้วก็ทุกอย่างมันถูกรวบรวมไว้ในนี้โดยโดยการเขียน งานเขียนที่แบบว่ามันไม่ใช่เป็นอะไรที่มันดูน่าเบื่อ
ไม่ได้เป็นวิชาการอะไรขนาดนั้นนะครับก็รวบรวมมาฝากทุกคนด้วยเหมือนไปปาไปเที่ยวด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ฮะ
นะครับอยู่ในเล่มนี้แล้ว
เหมือนออกเดินทางด้วยกัน
ใช่ครับก็พูดไปด้วยเซ็นไปด้วยนะนะ
โอเคได้ได้
นะฮะจริงๆพี่เดย์ก็ไปช่วยเรานะครับในเรื่องของการจดจำถ่ายรูปนะครับจดจำบันทึกข้อความและรวมไปถึงลง detail ในการช่วยกันเขียนเพื่อให้มันออกมาได้ครบถ้วนความสนุกมากที่สุดนะครับส่วนแพททำอะไรบ้างในหนังสือ
ค่ะ
ทำอะไรบ้างหนังสือเล่มเนี้ย
ถ่ายรูปไงคะ
อย่างเดียวเหรอ
สวยมากเลยนะ
ทำอาหารด้วย
ทำนิดหน่อยค่ะ
กินได้ไหมฮะ
กินได้อร่อย
อ่า อ่ะ เซ็นละเอางี้แล้วกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเล่าอะไรหมดยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะพยายามเซ็นแล้วก็นึกไปเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเปิดทีละหน้าสองหน้าอะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อ
จริงๆอยากจะเปิดให้ดูนะอยากจะให้ดูว่ามันคือมันมันมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
จริงๆก็ได้เห็นกันไปประมาณหนึ่งแล้วแหละ เนาะเราแดงแดงก็แอบเปิดไป
แดนก็รีวิวไปแล้วใช่ไหม
ให้เยอะแล้วเออ
อ่า
นะครับตอนนี้วันนี้มาแค่ประมาณนี้ก่อนนะครับถือว่าเป็นสั้นๆแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเรา
จะไปแล้วเหรอ
จะต้องไปแล้วเดี๋ยวเราไม่ได้เซ็นไง
เอาปะโถเอ้ย ยังไม่ได้คุยอะไรเลย โอ้โห
อาจจะคุยอะไรคุยอะไร
คุยดิ
อ่า
อ่ะมีอะไรโทรมาเดี๋ยวบอกเบอร์ไว้
อ๋อ นะเดี๋ยวพวกเราทั้งสามคนนะครับก็เดี๋ยวเราทำการเซ็นให้ดีที่สุดนะครับจะเซ็นให้เนียบที่สุด เอ่อเพราะว่าจะเริ่มจัดส่งให้ทุกคนแล้วนะครับรอรับที่บ้านได้เลยนะครับขอบคุณมากจริงๆเฮ้ยหน้านี้
เฮ้ยบรรยากาศนี้เราเราจำได้
เมามาเลย
เมานิดนึงไหม เมานิดนึงนะบรรยากาศนี้เราจำได้เราจำได้ดีเป็นหลังจากที่เราเราไปไปไปตะลุยข้างหน้านี่ครับจะไปตะลุยแบบว่าพวกป่าเขาลำเนาไพรมากันเพียบเลยแล้วมันเป็นเหมือนแบบว่าเราโผล่เข้ามาเมืองครั้งแรกแล้วเราตื่นเต้นมาก
อ่า คือเราเข้าเข้าป่ากันจน
จนแบบว่าคิดถึงเมืองอ่ะ สี่ห้าวันเอ้ยเกินนะแดนนะน่าจะประมาณสักสิบวันได้ที่อยู่ในป่า
อืม
แล้วเราก็มาเข้าเมืองแล้วเรารู้สึกตื่นเต้นกับเมืองมากสิ่งแรกที่เราไปคืออะไรรู้ไหมฮะ คนเมืองเมืองอย่างเราคือเข้าผับเลย
ก็ <laughs> ไม่แต่อันนี้มันเป็นผับที่เจ๋งมากครับ
ใช่
คือทั้งหมดในเนี้ยมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยแม้แต่แก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ เออเพื่อนนั่งแล้วแบบไม่ใส่ไม่ใส่เสื้อผ้านี่คือคงคงติด ติดน้ำแข็งอะ
อยู่แค่นี้นะ นะฮะ มีอะไรอีกไหม
เดี๋ยวนะ ประสบการณ์นี้เราไปยังของแดนเล่าไปยัง
เราไปแล้ว
เราไปแล้วโหเนี่ยแล้วเราจะคุยอะไรโอ้โห
เราไปแล้ว ก็หมดแล้วไง นะฮะ
ปั่นจักรยานจักรยานก็ไปหมดแล้ว
ใช่ ก็เดี๋ยวมีโอกาส ถ้าว่างกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะมานั่งพูดคุยกันให้ฟังเรื่อยๆหรือว่าใครที่ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ทุกคนเริ่มได้หนังสือดีกว่าเลย
อ่าดีแล้วพูดพร้อมกัน
พอทุกคนได้หนังสือแล้วเออแล้วก็คุยแล้วก็เปิดไปดูแล้วเราจะเล่าให้ฟัง กันไปเรื่อยเป็นระยะระยะ
สมมติถ้าเกิดใครเอาหนังสือไปแล้วแล้วเปิดมาแล้วช่วยเล่าบรรยากาศนี้ให้ฟังอีกทีได้ไหมอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวจะ
อ่าก็ก็ฝากมา เราก็จะมานั่งพูดกันให้ฟังนะครับสามคนนะครับตอนนี้ก็นี่แหละเซ็นไปก่อนแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้สั่งนะครับสั่งได้เลยนะฮะแต่ว่า
เออ นะ ครับผม
ก็ เนี่ยแหละครับก็จะเซ็นให้จนถึงวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับก็จะปิดพรีออเดอร์แล้ว
อืมต้องรีบนะฮะต้องรีบนะ
นะครับ ใช่แล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องเซ็นหนักๆเฮ้ยอังอังต้องแบบชูขึ้นไปข้างบนหน่อยสิอังชูขึ้นไปมัน ขึ้นไปขึ้นไป
มันเมื่อยนะ
อ่ะ
มันเมื่อยนะ
โอเคนะ
นี่มุมไหนเนี่ย
เออนี่ดีเพราะว่าไฟนีออมอยู่โมนาหน้าหน้าที่หน้าหน้าพี่สายขึ้นมา
โอ้ หนวดพี่เป็นเงาเลยนะ
โอ้ย ปวดแขน
ได้ไหม
บาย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 เดี๋ยวเจอกันนะตัว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย พอแล้วมือมือสั่นแล้วลูก
ปิดยังไง